รถรับส่งนักเรียนนะครับ โรงเรียน บางบาน รถนี่ก็อยุธยาหัวเวียงเสนา โอ้น่าจะเก่าแก่นมนาน ก็เหมือนเดิมครับมารอ ตามนโยบายผู้บัญชาและก็การปฏิบัติรปจคือประจำ วันจันทร์ถึงศุกร์ครับ ดูเด็กนักเรียน นะครับ อย่างน้อยก็เป็นการป้องปรามครับเรียนจาก สถาบันอื่นหรือคู่อริหรืออะไรต่างๆ ให้ลูกหลานอ่ะเนาะ อย่างน้อยก็เป็นหน้างานที่เราปฏิบัติเป็น ประจำตามนโยบายผู้บัญชา บางบานก็มีมัธยมอยู่ สองที่ วัดม่วงหวานกับ มัธยมบางบาน เนี่ยแม่ค้าเขาก็ขายประจำใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ ปักหลักตรงนี้เลย เป็นอะไรหมูยอ
ยอจ้ะ
ทำเองปะ
ก็ซื้อมา
ซื้อมาแดดร้อนด้วยเจอเตาร้อนด้วย โอเคเลยเข้าท่าเลยใช่ไหม
ไม่ ผิวไหม้
<laughs> ธรรมดาครับธรรมดาโอเคเซลแม่เซลแม่ค้า ประมาณนี้ครับ